ใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับลงไปแล้วครับ
ตอนแรกเปลี่ยนเป็นสีม่วง ตาลาย
แม่ตัวเบลอเลยนะครับ เจออีกตัวแล้วนะครับ ลองไปดูนะ นี่ครับ จับขึ้นมานิ่มๆนะครับฝีมือมากเลยนะครับ ดูครับ นี่ครับเจอแจ็คพอตแล้วนะครับ
พี่จับมาเลยพี่มันจะหนีแล้วพี่
หลบอยู่ใต้นี้ ตลาเดินมานี่ดอน เดินมาเดินมา เนี่ยมันมุดลงไปตรงนี้อยู่ พี่มองเห็นอยู่แบบๆนะ
พี่ทำไมช้าจังนี้
ถือให้หน่อยตอนหน้า
แล้วมาถือกล้อง
ถือกล้องให้พี่หน่อยพี่จะจับ ส่องมาตรงนี้นะ
ตัวใหญ่ยี่นะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
สลับกันไปดู ไหนอะ
นี่ลงไปนี่ เฮ้ย
ไฟผมไปไหนไม่รู้
แล้วมันมีข้างเดียวด้วยนะขาดพร้อม
ไหนพี่ผมจะคิดมากพี่
ตรงนี้มีรูนี่หว่า เฮ้ยมันลงรู มันมีรูอยู่ตรงนี้
ผมใส่นี้แม่งปวดหัวว่ะพี่ผม
เล่นมือพี่กันดิ
เอาเลยพี่พี่ไหวพี่ไหว
ยอมเจ็บพี่ กี่ตัวให้สองตัวละ
ใช่ใช่ โอ้ ลายมหาศาล
ยอมเจ็บพี่ยอมเจ็บยอมเจ็บ
ไม่ใช่ได้ยัง
ฮะ แค่นั้นแหละ
บ้า
ไปเลยไปเลยไปแล้วมันหนีบผม
ดูดูดู
หนีบเข้าเรือ
ดูครับดู
ใช่ไหม
หมดแล้วใช่ไหม
ต้องหายคุ้มนะพี่
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊
ทำไมมันตัวใหญ่จังวะ
ว่ามีนะพี่
มีนะครับเห็นไหมซ่อมดูกันก่อนนี่ครับผลงาน ของพวกเรา เผลอแป๊บเดียวปีนออกถังแล้วครับ จับจับ
ผมบอกเดี๋ยวผมพ่อนี่มันโควิดจะหนึ่งก่อนย้อนไม่
ใหญ่เลยนะ เดี๋ยวจะจับโชว์ใช่ไหม มันกัดไม่เจ็บหรอกปูลองอันนี้ไม่แย่ดูสิ
เขามีหมอเบิ่งแล้วเป็นบ่พอกัน หอยเป็นให้เป็นที่จำเป็นมันบุกลงไปเป็นแผล ว่ามันเป็นแผลเลย เป็นแบบว่าตลอดว่ามันมาเป็นแผลในปาก